เมืองทองทีวีจะพาคุณผู้ชมมาทำความเข้าใจในเรื่องของการ Play Off เอ เอฟ ซี Champions League ที่สโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราจะเข้าร่วมในฤดูกาล สองพันสิบสี่ นี้นะครับ แฟนคลับหลายต่อหลายคนถามเข้ามาสงสัยกันมากเลยล่ะครับ ว่าดูยังไง และต้องเจอใคร หลังจากเตะรอบนี้จะไปอยู่ตรงไหนตรงจุดไหน แหมช่วยอธิบายให้เข้าใจหน่อย ก็โอเคเลยนะครับ เมืองทองทีวีของเราว่างๆก็จะมาทำความเข้าใจว่าเราจะต้องแข่งกับใคร และจะไปอยู่ร่วมกลุ่มกับใคร เพราะว่าปีนี้ เอ เอฟ ซี Champions League นะทาง เอ เอฟ ซี เองเพิ่มโควต้าให้กับชาติหลายต่อหลายชาติเลยล่ะครับ ในการมีสิทธิ์เข้ามา ร่วมเล่นในฟุตบอลทัวร์นาเมนต์นี้ เหมือนเป็นการเอาใจ หลายต่อหลายประเทศนะครับ ก็เลยทำให้ในโซนของเรานะครับ ถ้าไม่นับอาหรับนะฮะ ก็จะมีชาติที่ได้เพิ่มเข้ามาเล่นในรอบเพลย์ออฟรอบแรกเนี่ยหลายต่อหลายประเทศเลย ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ ฮ่องกง อินเดีย แล้วก็เวียดนามนะครับ ส่วนสโมสรจากเมืองไทยของเราอย่างชลบุรี แล้วก็เมืองทองยูไนเต็ดเนี่ยก็จะยืนรอในการเพลย์ออฟรอบที่สองครับ ส่วนทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์ของไทยพรีเมียร์ลีกนะเขาก็เข้าไปในรอบแบ่งกลุ่มก่อนเลยนั่นเอง ครับ
Gives me great pleasure
ทีนี้มาดูว่า คู่ต่อสู้
to explain now the draw procedure,
ของทีมกิเลนผยองของเราที่ต้องเจอใน
draw principles,
รอบที่สองนะ
and also conduct the draw.
เป็นใคร คุณผู้ชม ครับเรา ก็ต้องตามย้อนกลับไปดูใน
Clubs winning the A C L playoff matches will advance to the A F C
การคัด เลือกรอบแรกกันก่อน
Champions League based on the same principles
ซึ่งก็จะเป็นทีมพูนีแชมป์จากอินเดียพบกับฮานอย
that I mentioned earlier. They have now been
จีแอนด์ ทีแชมป์จากวีลีกเวียดนามนะครับ
in these uh, slots in this uh, schedule format.
พูนีจะได้ เตะในบ้านเนื่องจากว่าค่าสัมประสิทธิ์ของลีก ของอินเดีย
Now you can see the match schedule.
น่ะ ดีกว่าลีกของเวียดนาม
West playoff round one.
นั่นเองนะครับ เอ เอฟ ซี จะใช้กฎแบบนี้นะฮะเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายต่างๆในการแข่งขันนะครับ ใคร ลีกไหนมีค่าสัมประสิทธิ์ที่ดีกว่าก็จะได้เป็นเจ้าบ้านเตะกันนัดเดียวนะครับ ซึ่งทางเมืองทองทีวีของเราเองคาดว่าพูนีแชมป์จากอินเดียเนี่ยน่าจะผ่าน ฮานอย จี แอนด์ ที เข้ามาได้เนื่องจากว่าเล่นในบ้าน แล้วก็สภาพแวดล้อมสภาพอาหารสภาพอากาศอะไรล้วนแล้วแต่เป็นใจนะครับ ซึ่งก็จะมาเจอกับทีมกิเลนผยอง เอส ซี จีเมืองทองยูไนเต็ดของเราในวันที่
That I mentioned earlier,
แปดกุมภาพันธ์
they have now been
ที่สนาม เอสซี
in these
จี Stadium
uh, slots
เมืองทอง จะต้องเจอผู้ชนะระหว่าง
in this uh, schedule format.
พูนีกับฮานอย จี แอนด์ ที นะ ครับซึ่งฮานอย
Now you can see the match schedule.
จี แอนด์ที เนี่ยเคยเจอกันมาแล้วใน
West playoff round one,
เอ เอฟ ซีครับ ที่เตะ เอส ซีจี
match one.
Stadium เนี่ยเมืองทองถล่มไปถึง สี่ ประตูต่อศูนย์ด้วยกันเลยทีเดียว เมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมานะครับ
Hanoi T N T
พอเตะรอบคัดเลือกนัดที่สอง
from Vietnam,
ในวันที่แปดกุมภาพันธ์เสร็จ
based on ranking eligible to play in the
สิ้น นะครับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเรา
slot.
ก็จะเดินทางไปแข่งขัน
And based on the same principles that I mentioned earlier,
ในรอบที่สามทันที
they have now been
ซึ่งทาง เอเอฟ ซี Champions League เนี่ย
these
ก็วาง
slots
ตัวตุ๊กตารอไว้อยู่แล้วในวันที่สิบห้า
schedule format.
กุมภาพันธ์ ก็คือทีมเมลเบิร์
Now you can see the match schedule.
นวิกตอรี่
West
ที่เป็น ทีมอันดับสามของ A-League ออสเตรเลียนั่นเองนะครับ เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ เอ่อ ออสเตรเลียนั้นเขาได้เข้าไปในรอบแบ่งกลุ่มเลย สอง ทีม แล้วก็มีโควต้าเพลย์ออฟ หนึ่ง ทีมก็คือทีมเมลเบิร์นวิกตอรี่นี่เอง ซึ่งเราจะต้องไปเยือนเขาที่บ้านนะฮะ ทีมเมลเบิร์นวิกตอเรียเนี่ยก็เป็นทีมเก่าของสุรัตน์สุขะนั่นเองนะครับ ที่เคยย้ายไปค้าแข้งอยู่ ถ้าเทียบกับมาตรฐาน เอ่อ ไทยลีกกับเอลีกแล้วก็น่าจะต่างกันอยู่บ้างนะฮะ แต่ณปัจจุบันนี้ไม่น่าจะห่างกันมากเหมือนอย่างอดีตแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดกิเลนผยองของเราเตรียมทีมไปดีๆ ก็มีสิทธิ์นะครับที่จะบุกไปชนะทีมเมลเบิร์นวิกตอรี่ได้ เพราะว่าณปัจจุบันนี้เอลีกของออสเตรเลียเนี่ยทำการแข่งขันไปแล้วนะครับคุณผู้ชม เมลเบิร์นอยู่ประมาณที่แปดที่เก้านี่แหละครับ ชนะเสมอแพ้เท่าๆกันเลย ก็เรียกว่าผลงานของเขาในลีกอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ไม่แน่อาจจะมาเน้นในฟุตบอลถ้วยถ้วยนี้ก็เป็นไปได้ เพราะว่าเมืองทองทีวีของเราเข้าไปอ่านในบทสัมภาษณ์ของในเว็บไซต์เมลเบิร์นนะครับ เขาก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นกับฟุตบอล เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกในรอบแบ่งกลุ่มนี้ด้วยเช่นกัน โอเคครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเมืองทองของเราผ่านเมลเบิร์นไปได้
The second club from Japan, which is yet to be determined, will be positioned in G two.
นะครับ เราก็จะเข้าไปสู่ เอฟ ซีแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่ง กลุ่ม
And, uh, this club will be the champion
ซึ่งแม่เขาก็จับฉลากมาให้เรา
of the Knockout Cup.
อย่างเสร็จสรรพแล้ว เราจะต้องไปเจอแชมป์เก่าของฟุตบอล ถ้วยนี้
The third position,
ในฤดูกาลที่ แล้วอย่างกวาง
third slot for Korea would be
โจวเอเวอร์แกนเด้แม่
position G three.
ฤดูกาลที่แล้วก็เจอทีม กวางโจวไปแล้วนะครับ
And G three is for Jeonbuk Hyundai
ทีมจากเกาหลีใต้นะครับก็เป็นทีมเดิมนะฮะ
Motors.
ชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ ซึ่งชุนบุกกับกวางโจวนี่อยู่ด้วยกันมาถึง สาม ปีแล้วนะครับ ในฟุตบอลรอบแบ่ง กลุ่ม
And the final position,
และอีกทีมหนึ่งจาก ญี่ปุ่น
F three,
ก็เป็นแชมป์ ฟุตบอลถ้วยของญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ
is for
ก็ถ้าเกิดเมืองทองของเราผ่านไปได้ก็จะไปอยู่กลุ่มที่ค่อนข้างที่จะโหดพอสมควร แต่ว่าเมืองทองทีวีของเราได้มีโอกาสคุยกับนักเตะหลายต่อหลายคนนะครับ บอกว่าเขาจะมองไปเกมต่อเกมก็แล้วกันนะครับ เช่นเจอผู้ชนะระหว่างปูนีกับฮานอย จี เอ็น ที ให้ได้ก่อน แล้วก็ชนะให้ได้ หลังจากนั้นก็ไปดูเกมพบกับเมลเบิร์น ซึ่งอาจจะเสียเปรียบในเรื่องของการไปเยือน แต่ถ้าเกิดเราเตรียมความพร้อมดีๆ มีสมาธิดีๆ ทำการบ้านดีๆ โอกาสพลิกก็เกิดขึ้นได้ แล้วเราก็จะเข้าไปสู่ในรอบแบ่งกลุ่ม ก็มองไปด่านต่อด่านกันแล้วกันนะครับ นี่คือสายของการเดินทางที่จะเข้าสู่ฟุตบอล เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกของสโมสร เอส ซี จี Muangthong United ของเรานะฮะ โปรแกรมแรกที่ขุนพลกิเลนผยองจะต้องเจอก็คือฟุตบอลอุ่นเครื่องปรีซีซั่นวันที่ ห้า มกราคมนี้จะออกไปเยือนทีมสุพรรณบุรี เอฟ ซี เป็นฟุตบอลอุ่นเครื่องนะครับ ส่วนโปรแกรมจริงๆจังๆนะฮะ ก็น่าจะเป็นฟุตบอลถ้วยกอที่จะเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั่นเองครับ ก็แฟนคลับกิเลนผยองของเราก็ตามลุ้นตามเชียร์กันได้ในไม่กี่อึดใจฮะ ก็จะกลับกันมาเตะกันแล้วล่ะครับ